สวยมากเพื่อนๆดูนะฮะเห็นไหม จริงๆผมว่าถ้ามองพระในมุมแบบนี้ก็จะสวยนะครับ เพื่อนๆดูไหม เงานูนขึ้นมาเป็นมิติที่เรามองมองเห็นได้สวยนะครับ นี่ตั้งสองสามเอ่อสามพัน x หรือพันหกร้อย x เนี่ยผมบอกว่า ส่องกันเพลินเลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมฝั่งนี้ไหม คราบกรุนะครับยัง ขึ้นมาเป็นเมตรเลยเพื่อน นะครับ เส้นสูงก็ มีความ คมชัดนะครับซุ้มครอบแก้วนะครับ ส่วนบังคับพิมพ์ เราจะคมชัดนะครับเพื่อนดูใช่ไหม สวยงามนะครับการตัดนะครับตัดขอบเพื่อสวย ไหมฮะ อ่าไหนเราอาจารย์มาดูเลยครับตัดขอบแบบนี้เป็นพระที่ แกล้งแก่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยบ่าวเป้_dansato ช่อง Check In Studio ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปศึกษา ความเปลี่ยนแปลงศักยภาพพระผงพระนดินพระค่อนเครื่องรางของขลังพระที่เกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยสร้างไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและเพื่อเสริมความสิริมงคลให้เหล่าพุทธศาสนิกชนผู้มีใจรักมีความศรัทธา และที่สำคัญนะครับจะเป็นพระที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมศรีท่านได้สร้างไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาอันนี้คือหลักๆที่จะทำช่องออกมาเนี่ยเพื่อ จะมาศึกษากับเพื่อนๆร่วมกันนะครับ ผมรู้กว่าผมก็เอามาถ่ายทอดนะครับเพื่อนๆรู้กว่าก็แลกเปลี่ยนความ รู้กันนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับฝากกรุบางขุนพรหมหรือพระสองคลองนะครับ วันนี้นะครับซึ่งหาชมสภาพที่สวยจัดจ้านแล้วก็มีสภาพที่ดีๆแบบนี้หาชมได้ยากบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆ นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆหลังสังขยาด้วยนะฮะ สำหรับองค์นี้นะเพื่อนๆ คราบ เรียกว่าคราบหนังปลากระเบนเนี่ย ขึ้น เต็มเลยนะเพื่อนทั้งหน้าทั้งหลังนะ ดูนะครับพระสองคลองนะฮะ พระที่ผ่านความชื้นผ่านการ อุณหภูมินะครับที่อยู่ในกรุเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พุทธศิลป์ก็เป็นพุทธศิลป์พิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับ เพื่อนดูฮะแม่ นะครับ สวยมากนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะออกคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยๆด้วยนะครับ ขอให้เล่นน้ำกันสนุกวันสงกรานต์ที่สำคัญนะครับโควิดกำลังกลับมานะครับดูแลสุขภาพด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะมาศึกษาดูความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระองค์นี้กันนะครับ ที่เราเรียกว่า พระสองคลองนะครับ เพื่อนดูเห็นไหม ต้องบอกองค์นี้สวยนะครับสวย นะฮะ ดูเกศนะครับ เป็นพระพระวัดระฆังเลยนะครับมวลสารก็ ก็ยังเห็นเนี่ยฮะเม็ดเขียวนะครับ แล้วก็เราก็เห็นคราบกรุอยู่ด้วยนะครับที่ฐานล่างนะฮะ พุทธศิลป์ก็เป็นพุทธศิลป์ที่ออกในทางสุโขทัยนะครับ สุโขทัยก็ลำก็จะล่ำๆหน่อยนะครับ วงแขนก็สวยมากเพื่อนๆดูนะฮะเห็นไหม จริงๆผมว่าถ้ามองพระในมุมแบบนี้ก็จะสวยนะครับเพื่อนๆดูไหม เงานูนขึ้นมาเป็นมิติที่เรามองมองเห็นได้สวยนะครับ นี่ตั้งสองสามเอ่อสามพัน x หรือพันหกร้อย x เนี่ยผมบอกว่า ส่องกันเพลินเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมฝั่งนี้ไหม คราบกรุนะครับยัง ขึ้นมาเป็นเมตรเลยเพื่อน นะครับ เส้นสูงก็ มีความ คมชัดนะครับซุ้มครอบแก้วนะครับ ซุ้มบังคับพิมพ์ ยังจะคมชัดนะครับเพื่อนดูใช่ไหม สวยงามนะครับการตัดนะครับตัดขอบก็สวย ไหมฮะ อ่าไหนเราอาจารย์มาดูเลยครับตัดขอบแบบนี้เป็นพระที่ แกล้งแก่หรือเปล่านะครับแกล้งแก่หรือแก่ อายุเก่าแก่ด้วยธรรมชาติเพื่อนดูนะครับ ดูขอบนะเห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้มีการหลุดล่อนของมวลสารที่ตัดออก ผมว่าพระองค์นี้นะครับนอกจาก เป็นพระฝากกรุบางพรมหลังก็ยังเป็นสังขยาด้วยเพื่อน เห็นไหมครับ นะฮะยังอยู่ในชั้นที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับเห็นไหมขอบเพื่อนๆดูขอบ สุดๆนะครับเพื่อนๆครับองค์นี้นะฮะ เม็ดแดงฮะ เม็ดแดงเม็ดเขียวเห็นเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะ ลองใช้แม่เหล็กดูเพื่อนๆมาเลยนะฮะ โอ้มาเนื้อเหล็กดีมากครับ นะฮะใครคิดว่ายังไงนะครับสำหรับองค์นี้แต่ผมว่า โดนใจนะครับเดี๋ยวจะขึ้นคอนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วก็สวัสดีครับ
อยากให้เธอสบายใจ อยากให้เธอนั้นวางใจไม่ล้ำเส้นใครให้ใจวุ่นวาย เพียงแค่รู้สึกรู้สึกในหัวใจ จะไม่มากมายมากมายให้เธอรำคาญอยากจะใกล้เธอ